สวัสดีครับ พบกันแล้วครับผมต้องช่องต๋อง ลําเพลิน OFFlClAL ครับน้อง ตอนนี้ไฟกำลังสิเสร็จครับกำลังเงียบๆๆ ตอนนี้เฮากะมาอยู่ตลาดโรจนะ อำเภออุทัยจังหวัดนครศรีอยุธยาครับ มื้อนี้ก็ ทำการแสดง1 ทุ่ม เป็นต้นไปครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้จอกำลังสิติดหมดสุดจอแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ฟ้าก็ สีเบยๆแน่อยู่ครับฟ้า บางเว้นครึ้มกว่านี้ครับ เบิดปีศีรษะบ่ตกคนมาครับตกมื้อนี้ แต่ก็อ่อนลงนะครับอ่อนลงแล้วครับ อ่อนลงแล้วพี่น้องเอ้ย
ตลบไปเลยครับ ตลบไปหาเครื่องเลย
ตอนนี้ฉากของเรากำลังจิ เสร็จครับผม แต่ว่าแม่นฉากแล้วครับเป็น LED ครับ
มีรอยต่อแล้วตัดเลยนู่นนู่นเลยพี่
พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางครับ พื้นที่กว้างขวาง
เปิดออกแผงเลย
พื้นที่กว้างครับเป็นลานปูนครับ มาเด้อครับผู้ใดอยู่ไกลก็ได้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำครับ ช่องต๋อง ลําเพลิน OFFlClAL ครับ ข้างบนก็จะเป็นบัตร VIP ครับข้างบน <laughs> VIP ครับ1 2 3 4 5 6 7 14ห้องครับ VIP 14ห้อง กับข้างล่างอีกครับ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกพี่น้อง มาเบิ่งไฟกันครับ มื้อคืนนี้ก็ ตกอยู่ครับ ตกตอนจบพอดีครับ ตกตอนเลิกพอดี ตอนนี้ไฟกำลังยับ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 อยู่ครับ ไฟเฮาเนาะ นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลังของเราครับ เบื้องหลังอีหลีครับ เมื่อยเมื่อยครับ ทั้งหมดเป็นจอ LED ทั้งหมดครับบ่ว่าสิเป็นวาดฉากวาดหยังก็สิ เป็นจอ LED หมดก็สิเป็นโครงทัศน์ อยู่หน้าจอ LED ครับ อยู่ทางหลังนักดนตรี ก็สิมีไฟ ระบบเสียงก็สิเป็นชอช้างซิสเต็มครับ เสียงกลางก็สิเป็นอเมเจอร์ครับผม เสียงกลาง Power ขุมพลังเราก็เป็นสร้างออดิโอครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งลืมกันเด้อครับ โดนๆไลฟ์เที่ยหนึ่ง
จากคนก็ไปแล้วนะตรงนี้แล้ว
เนาะ ครับ เบิ่งเทิงๆ ครับ เทิงๆ ครับ <laughs> ทีมงานไฟครับ ทีมงานไฟครับ นี่นะครับ คันบ่มีก็บ่งามครับ ตอนนี้คานไฟติดหมดซุอันซุหลอดแล้วครับผม ติดหมดซุหลอดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิมีการเคาะๆ นะครับ ครับ ท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำเด้อครับเด้อ ช่องต๋อง ลำเพลิน OFFlCAL ครับ ผู้ละไลค์ ผู้ละไลค์ครับ คลิปละไลค์ คลิปละไลค์ครับผม ฝากกดแชร์ให้นำเด้อ นำแน่เด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ